สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานพระโอวาทแก่นักศึกษาใหม่ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงโฉมศรีโคสิตชัยวัฒน์ อธิการบดีวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เฝ้ากราบทูลรายงาน ข้อมูลนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น สาม สำนักงานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ซึ่งวิทยาลัยได้จัดระบบการคัดเลือก เพื่อให้ได้นักศึกษาที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับที่กำหนดในหลักสูตร มีการวางระบบการดูแลให้คำปรึกษา ทางด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต เพื่อให้นักศึกษามีความพร้อมทางปัญญา สุขภาพกายและจิต มีความมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียน รวมทั้งดำเนินการช่วยเหลือนักศึกษาที่มีความจำเป็นและขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้นักศึกษาทุกคนสำเร็จการศึกษาได้ตามระยะเวลาที่กำหนด โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นักศึกษาใหม่ของสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้า ถวายสัตย์ปฏิญาณ ประกอบด้วย นักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม สาขาวิทยาศาสตร์เคมี และสาขาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม นักศึกษาจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะสัตวแพทยศาสตร์ และสัตววิทยาประยุกต์ และนักศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ รวมจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม คน ในการนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาระดับอุดมศึกษา ซึ่งความรู้และประสบการณ์จะเป็นสิ่งจำเป็นในการแก้ไขวิกฤตปัญหาต่างๆ นำไปสู่การเป็นบุคลากรในการพัฒนาประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างประโยชน์สุขให้มวลมนุษยชาติ ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ข้าพเจ้า ขอน้อมนำเอาพระบรมราโชวาท ของพระองค์ เรื่องการทำความดี ที่พระราชทาน ไว้ว่าการทำดีนั้น ยากมาก และเห็นผลช้า แต่ ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ ความชั่ว ซึ่งทำได้ง่าย จะเข้ามาแทนที่ และจะพอกพูน ขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว แต่ละคน จึงต้องตั้งใจ และภาคเพียร พยายามให้สุดกำลัง ในการสร้างเสริม และสะสม ความดี ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่าน จะใช้เวลา และโอกาส อันมีค่านี้ สั่งสมความรู้ ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญ อย่างฉลาด และมีสติ ประสบความสำเร็จในการศึกษา ตามที่มุ่งหวัง และเป็นบัณฑิต ที่มุ่งมั่น ทำความดี มีเมตตา และสามัคคี เป็นทรัพยากรมนุษย์ ที่มีค่า สร้างความมั่นคง ให้แก่ตนเอง ครอบครัว และประเทศชาติ ต่อไป
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดสร้างรูปโมเสกตามพระราชดำริในรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ดเพื่อประดับพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณห้องประชุมสำนักงานวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดสร้างรูปโมเสกตามพระราชดำริในรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ด เพื่อประดับพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเนื่องในสุภาวาระสมโภช หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาพระอาราม ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบสาม ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามีพระราชประสงค์จะให้ประดับผนังพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามด้วยรูปโมเสกพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์แต่การดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดได้ทรงสืบสานพระราชดำริร่วมกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานิริศรานุวัติวงศ์และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้สร้างเป็นรูปพระคุณสิบประการในรัชกาลที่ห้าแต่การก็ยังไม่ลุล่วงแล้วเสร็จ ทางคณะกรรมการจัดสร้างรูปโมเสกตามพระราชดำริในรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เจ็ดตลอดจนพุทธบริษัทวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จึงร่วมกันที่จะดำเนินการสนองพระราชดำริให้แล้วเสร็จภายใต้การควบคุมกำกับของกรมศิลปากร พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลทรงเป็นประธานในงานเปิดโครงการเทิดไท้องค์ราชันทัสถิตในดวงใจไทยทั่วล่าจัดสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานเปิดโครงการเทิดไท้องค์ราชันทัสถิตในดวงใจไทยทั่วล่าณห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ซึ่งคณะกรรมการจัดงานโครงการดังกล่าวร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าจำนวนหนึ่งร้อยพระองค์ถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเจริญพระชนษา เก้าสิบห้า ปี เป็นการแสดงออกในการยึดมั่นและเทิดทูนสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย พระบรมรูปรัชกาลที่ห้าที่จะจัดสร้างขึ้นนี้หล่อด้วยสำริดบรอนซ์เป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงดีบุกและสังกะสีในพระราชอิริยาบถประทับพระราชยานพุทธตาลทองฉลองพระองค์เครื่องต้นที่ประดิษฐานณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดสร้างพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าสามารถบริจาคเงินตามกำลังศรัทธาสมทบโครงการโดยโอนผ่านบัญชีโครงการเทิดไท้องค์ราชันทัสถิตในดวงใจไทยทั่วล่าธนาคารไทยพาณิชย์สาขารัชโยธินเลขบัญชี หนึ่ง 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 สาม เก้า สี่ ห้า แปด สาม หก ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชรบัณฑิตณวัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้ณวัดจากแดงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชรบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดจากแดงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเมธีวชิระโสพลเป็นพระราชวชรบัณฑิตสาธกธรรมวิจิตรมหาคณิตสอนบวรสังฆารามขามวาสีพระราชาคณะชั้นราชตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระราชวชรบัณฑิตประนอมธรรมาลังกาโรเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาบรรพชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และอุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ด้านการศึกษาสอบได้นักธรรมชั้นเอกวัดโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา สอบได้ปริญญาธรรมหกประโยคสำนักเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานคร และได้เดินทางไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา จากนั้นได้กลับมายังประเทศไทยเป็นอาจารย์สอนบาลีไวยากรณ์ชั้นสูงสอนพระอภิธรรมสอนพระไตรปิฎก นอกจากนี้เป็นวิทยากรบรรยายธรรมแก่พุทธศาสนิกชนเป็นกรรมการตรวจชำระพระไตรปิฎกฉบับครองราชย์หกสิบพรรษาตรวจชำระและเป็นที่ปรึกษาการทำหนังสือมหาราชปริตรและหนังสือปริวัติตรวจชำระคัมภีร์สัทธนีติสุตตมาลา มีผลงานด้านวิชาการมากมายเช่นธรรมบทการ์ตูนเรื่องพระจักขุปาละเถระ และมัทธกุณฑลีบุตร คู่มือบาลีเรียนง่ายสนทนาบาลีไทยอังกฤษ พระราชวชรบัณฑิตประนอมธรรมาลังกาโรเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสถาบันพระบาลีโพธิยาลัยวัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการและเป็นผู้ริเริ่มโครงการขุดทองจากกองขยะนำขวดพลาสติกชนิดใสที่ใช้แล้วมาแปรรูปเป็นจีวรโดยร่วมมือกับบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ พี ที ที จี ซี มูลนิธิชัยพัฒนาและหน่วยงานเอกชนอีกหลายหน่วยงาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชุด พี เอ พี อาร์ แก่โรงพยาบาลอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลอินบุรี อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี นายแพทย์ธงชัย เขมรัตน์ตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอินบุรี เป็นประธานในพิธีรับมอบชุด พี เอ พี อาร์ หรือเครื่องอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์จำนวน สาม ชุด ซึ่งชุด พี เอ พี อาร์ ที่พระราชทานในครั้งนี้เป็นชุด พี เอ พี อาร์ รุ่น Dräger S Pro แปดพันห้าร้อย ที่บริษัท Dräger Medical ประเทศไทยจำกัด ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน สี่สิบ ชุด ผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลน โรงพยาบาลสิงห์บุรีเป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ที่ยังคงทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้จังหวัดสิงห์บุรีกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด โรงพยาบาลจะมีบทบาทสำคัญในการตรวจหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเชิงรุกในพื้นที่ และรับรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สีแดงและสีเหลือง จำนวน เจ็ดสิบห้า เตียงในโรงพยาบาล ทั้งได้ขยายกำลังการรักษาสู่โรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยสีเขียวขนาด สองร้อยห้าสิบ เตียง ณ วัดสิงห์สุทธาวาส ส่งผลอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอต่อการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ การได้รับพระราชทานชุด พี เอ พี อาร์ อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองและจังหวัดชัยนาท วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุดไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองโดยมีนายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นผู้แทนรับมอบสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมขังในพื้นที่ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา มีพื้นที่ประสบอุทกภัย ห้า อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอ่างทอง ป่าโมก วิเศษชัยชาญ ชัยโย และสามโก้ รวม สี่สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้าน แปด ชุมชน ประชาชนได้รับผลกระทบ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายจำนวนมาก ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบทางราชการ ทั้งนี้พื้นที่อำเภอเมืองอ่างทองได้รับผลกระทบ สิบเอ็ด ตำบล เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน แปด ชุมชน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน โอกาสนี้ทางคณะได้ตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอ่างทองในการให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอาทิผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยโรคเรื้อรังหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทองจำนวนห้าร้อยราย ในช่วงบ่ายณหอประชุมเทศบาลตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาท จำนวนห้าร้อยชุดโดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นผู้แทนรับมอบเบื้องหน้าพระรูปสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมขังพื้นที่ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ แปด อำเภอ สามสิบเก้า ตำบล สองร้อยสามสิบสาม หมู่บ้าน สี่พันเก้าร้อยสิบแปด ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหาย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบสาม ไร่ บ่อปลา สองร้อยเจ็ด บ่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป สำหรับสถานการณ์ในขณะนี้ยังคงมีน้ำล้นตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอวัดสิงห์ อำเภอมโนรม และอำเภอสัพพยา และยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอเนินขาม และอำเภอหันคา เนื่องจากฝนตกหนักและเกิดน้ำป่าไหลหลากมาจากจังหวัดอุทัยธานี และจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี มาลงที่อ่างเก็บน้ำห้วยหนองโรง อำเภอเนินขาม พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดนครราชสีมา ที่จังหวัดสิงห์บุรีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ห้า โดยวันนี้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานในอำเภออินบุรีและอำเภอพรหมบุรีรวมสามแห่ง ในแก่ที่โรงเรียนเทศบาลทับยาตำบลทับยาอำเภออินบุรีประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายจำนวน แปดพัน กล่องณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายจำนวน สามพันห้าร้อย กล่อง และที่กองอำนวยการตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบ กล่อง จังหวัดนครราชสีมาประสบอุทกภัยจากอิทธิพลพายุโซนร้อนคมปาซุส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานจำนวนสองแห่ง ได้แก่ที่หอประชุมอำเภอสูงเนินอำเภอสูงเนินประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย จำนวน สี่พัน กล่องและที่โรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองนครราชสีมาประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน สามพัน กล่อง ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ